สวัสดีครับ ผมต้น Conrad Time ครับ วันนี้ผมมีส่งนาฬิกาสองเรือนนี้ไปที่สุราษฎร์ธานีของภาคใต้ของเราเอง มีเรือนไหนมาดูกันครับ เรือนแรกครับ เป็นเมเกอาร์สครับ เป็นเข็มส้มคุณลูกค้าเล็งไว้นานมาก วันนี้เลยทักมาขอซื้อ สอง เรือน ต่อมาครับเรือนอีกตัวหนึ่งที่คุณลูกค้าต้องการสะสมคือ Green Hand นะครับ ไม่มีผลิตอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินทางไปสุราษฎร์ธานีกันครับวันนี้ ผมมาเจอคุณเจเรมี่ครับวันนี้ คุณเจเรมี่น่ารักมาก วันนี้คุยกันแล้วก็ trade ในการจ่ายตังค์เรียบร้อย uh, Why you decide to like should buy from us?
Good communication, good prices, and very trustworthy and friendly people. Couldn't recommend a better place to buy watches.
Thank you. That that help us a lot and uh, ทางนี้เราก็เสร็จสิ้นนะครับกับการมาส่งที่สุราษฎร์ให้กับคุณเจเรมี่ เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆคนไหนสั่งต่างจังหวัดติดต่อเราได้เลยนะครับ เรายินดีไปส่งให้ที่ครับ